อันนี้ก็เข้าเขตของบ้านด่านแม่คำมันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำประปาค่ะ ก็จะเข้าสู่บ้านของชาวบ้านแล้วนะคะ ชุมชนบ้านด่านแม่คำมันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลอง เป็นฝาย ช่วงนี้ฝนไม่ตกค่ะเลยไม่ค่อยจะมีน้ำ แต่ก็จะมีเด็กบางกลุ่มค่ะมาตกเบ็ดกัน อันนี้เราก็เข้ามาในชุมชนแล้วนะคะ ชุมชนบ้านด่านแม่คำมันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ อันนี้เรามาตอนน้ำไม่ค่อยจะมีนะคะทุกคน